พิษณุโลกจัดงานเยือนแผ่นดินถิ่นสองแควแลอดีตสู่ความเป็น SOFT POWER เรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ค่ะ ที่บริเวณพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดงานเยือนแผ่นดินถิ่นสองแควแลอดีตสู่ความเป็น SOFT POWER ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์และหน่วยงานทางการศึกษาทุกหน่วยงานในจังหวัดพิษณุโลกได้ร่วมกันจัดขึ้นค่ะ เพื่อขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลก ตลอดจนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นสื่อ และใช้อำเภอเป็นฐานการเรียนรู้ และเพื่อให้สถานศึกษาในจังหวัดพิษณุโลกมีสื่อสำหรับใช้ในการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ตามหลักสูตรท้องถิ่น และหลักสูตรการศึกษาระดับชาติค่ะ ตลอดจนมีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบของสื่อดิจิทัลออนไลน์ด้วยค่ะ
ครับนายภูสิทธิ์สมจิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านก็บอกไว้นะครับว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยก็จะทำให้ผู้เรียนครับมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รู้รักและก็ตระหนักในวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองครับภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นอันเป็นมรดกของเราของชาติพิษณุโลกครับเป็นเมืองแห่งพระพุทธชินราชพระพิมพ์นางพญาซึ่งมีเพียงที่นี่ที่เดียวครับไม่มีที่ไหนเมืองสองแควเป็นแผ่นดินแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นนักรบมีพระปรีชาสามารถเก่งกล้าปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานมาตราบทุกวันนี้นะครับพวกเราทุกคนเนี่ยควรตระหนักและก็ภาคภูมิใจครับดังนั้นการขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เยือนแผ่นดินถิ่นสองแควและอดีตสู่ความเป็น SOFT POWER ในครั้งนี้ครับก็จะสร้างและก็หล่อหลอมให้กับนักเรียนเนี่ยได้เห็นถึงคุณค่าในประวัติศาสตร์ของชาติไทยและในท้องถิ่นของจังหวัดพิษณุโลกได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ถือเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลก ที่มีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี อันเป็นเอกลักษณ์ที่สอดคล้องประสานกับวิถีชีวิตความเป็นมาอย่างยาวนานค่ะ ของคนในท้องถิ่นเมืองสองแคว ในความร่วมมือของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง เขตสอง และเขตสามค่ะ ศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก สถานศึกษาในสังกัดกรมการศึกษาพิเศษ สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก และหน่วยงานต่างๆ จำนวนทั้งสิ้นกว่า สองพัน คนเลยทีเดียวค่ะ